ผู้หญิงแบบว่าธาตุไฟแล้วก็ปูดปีดง่าย คุณผู้ชายก็จะธาตุดินกับน้ำหายใจนะลูบหลัง
ธาตุดินเข้ากัน อ๋อ
ความสนุกของธาตุเจ้าเรือนอยู่ตรงนี้ มันเหมือนกับว่าพอเราดูแลคนไข้เหมือนดูแลน้องแอน ดูแลคุณจอม เราอยู่กันมาเป็น 10 ปี
ค่ะ
10 ปี
อืม
up นะ ในกลุ่มของคนไข้สาย
ใช่
ค่ะ
wellness หรือธรรมชาติบำบัดอะค่ะ คือมันไม่ใช่ว่าโอ้ยหมอเลี้ยงไข้ไม่ใช่เลยคนไข้ออกไปใช้ชีวิตค่ะ เป็นอะไรก็
ค่ะ กลับมากลับมาใหม่
เลี้ยวกลับมาเข้าปั๊มใหม่
เออใช่ซ่อมซ่อม
คือจะเป็นแบบนี้ที่ผ่านมาคนไข้กลับไปใช้ชีวิต <laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้คือพอกลับมาเราก็จะเห็นเส้นทางการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็น
อืม
relation family การปฏิสัมพันธ์ หรือบางคนชอบถูกเชิญไปงานแต่งงาน
อืม
หรือก่อนจะแต่งงานก็ต้องถูกถาม หมอคะ คนนี้ดีไหมให้ดู
เออ
<laughs> ให้ดูให้แบบว่าดูว่าเนี่ยค่ะมีคุณผู้ชายมาเนี่ยคนนี้แบบหมอคิดว่าหนูจะเข้ากับเขาได้ไหมนะ
เดี๋ยวก่อน
อ่าธาตุไง
พี่เป็นหมอเป็นหมอดูแล้วเหรอ
คือนั่นหมายความเหมือนเป็นพี่สาวอะเหมือนเป็น
อ๋อ
อ่า
พี่สาวพี่น้าป้า เป็นพี่เป็นน้าเป็นป้าเป็นอะไรก็ตาม
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวนี้บางทีแม่ก็รอดแล้วมีลูกลูกก็จะมีแฟนให้ป้าหมอช่วยดูอีก
เอ
โอ
อย่างเงี้ย
้
อ
คือมันเหมือนกับว่าเราจะรู้จักคนไข้ดีด้วย character ของเขาเนาะ
ค่ะ
แล้วพอคนไข้ที่เขารู้จักตัวเองมากขึ้นจากการที่เรา
อืม
เชื้อเชิญให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะผ่านธาตุเจ้าเรือนผ่านการเจาะเลือดผ่านการพูดคุยผ่านกลยุทธ์ต่างๆ
อืม
ในการเขาเรียก growth mindset ในด้านของการให้คำแนะนำของคนไข้อะ
อืม
อืม
ก็จะถามมาอย่างเงี้ยว่าคุณหมอหนูเป็นคนธาตุไฟหมอก็รู้อยู่เนาะหนูเป็นคนโชะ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 เลย
อ่
เออ
ปี๊ดก็ง่ายเขาเรียกต่อยผู้ชายได้อะชก
า
เออ
ได้เป็นธาตุไฟมากเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะเจอพี่เขามาจีบนู่นนี่นั่นอ่ะลองดูใจไปก่อนลูกเพราะเราจะชอบตัดสินใจเร็วใช่ไหมใช่ค่ะหนูก็คิดว่าเอ๊ะถ้าคบกัน3 เดือนใช่ก็แต่งไปเลยไหมคะธาตุไฟวู่วาม
อืม อ่าแต่
เราก็จะรู้จักว่าลูกสาวเราวู่วามเนาะอะไรอย่าง
อืม
อ่าฮะ
เงี้ย ก็ค่อยๆเหมือนเป็นไฟที่แบบไฟตุนๆอุ่นๆไปก่อนโชค
อืม
อืม
ดีเจอคู่ชีวิตเป็นธาตุดิน
ค่ะ อืม
อืม
ดินบวกน้ำเขาก็จะแบบว่า
นิ่ง
นิ่งเป็นสาย support ทำอะไรไปลูกสาวเ
เรื่อย
อันนี้ถูกต้องเลยนะ
ราก็ ทำอันนู้นทำอันนี้ทำอันนั้น ลูกสาวเราจะไปนู่นนี่นั่นพูดไปรับได้เข้าใจน่ารักกลับมากลับมาอย่างเงี้ยบางคน
อื ม
ผู้หญิงแบบว่าธาตุไฟแล้วก็ปูดปีดง่าย คุณผู้ชายก็จะธาตุดินกับน้ำ
ธาตุดิน
มา
เข้ากัน
หายใจนะลูบหลัง
อ๋อ ตบหลังนะ
ลูบหลังแล้วก็
ใจเย็นๆนะ
<laughs> ลูบหลังเราพี่หมอบอกให้หายใจไง หายใจนะ
เหมือนเรื่องธาตุเนี่ยกลายเป็นทำให้คนได้รู้เหมือนรู้จัก DNA ตัวเองไปเลย
อืมอืม
ว่าเราเป็นคนแบบนี้แล้วคนข้างๆก็เป็นคนธาตุแบบนี้เพราะฉะนั้นพอรู้จักอะเวลาทะเลาะกันหรือมีปัญหามันกลายเป็นว่า
คือ
มันถ้อยทีเออเข้าใจ
เข้าใจ
เขา
ก่อน
อืม
เรียกว่ายอมรับในความต่างและธรรมชาติของแต่ละคน
ใช
เออ
่